สวัสดีครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ กดเงินสดได้สูงสุด สามร้อย บาทนะครับ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้ให้ดูเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ แม้ว่าหลายคนอาจจะรู้แล้ว ชมรายละเอียดครับ วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะสามารถกดเงินสดได้ สอง รายการก็คือ ค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยนะครับ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ ครับ สำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์กดก็คือผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ค่าน้ำประปา ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า และใช้น้ำประปาไม่เกินร้อยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ ด้วยนะครับ จึงจะได้รับสิทธิ์นะครับ โดยจะได้คืนทุกวันที่ สิบแปด นะครับ สำหรับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟของเดือนสิงหานะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาไว้และค่าไฟฟ้าไว้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำประปาไม่เกินร้อยใช้น้ำใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ ของเดือนสิงหา ซึ่งจะท่านต้องไปจ่ายในช่วงปลายเดือนสิงหา หรือจ่ายอย่างช้าสุดต้นเดือนกันยานะครับ ก็จะมาเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สามารถกดเงินสดได้นะครับ ไม่เกิน สามร้อย นะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะได้น้ำประปาร้อยบาทเต็มเลย หรือค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ เต็มเลยสมมตินะฮะ ไม่เกิน รวมกันแล้วจะได้ สามร้อยสามสิบ แต่เวลากดเขาให้กด หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย นะครับ จากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับ ส่วน สามสิบ บาทที่เหลือ ก็เก็บสะสมไว้ในบัตรไว้รวมกับเดือนต่อๆไปแล้วค่อยกดนะครับ จึงสามารถกดสูงสุดได้เพียง สามร้อย นะครับ นี่คือข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ส่วน ค่าน้ำค่าไฟที่ท่านเพิ่งจ่ายไปเมื่อปลายปลายเดือนกันยาหรือต้นต้นเดือนตุลาซึ่งเป็นรอบบิลค่าน้ำค่าไฟเดือนกันยานั้น จะไปได้คืน สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ นี่ก็คือข้อมูลเรื่องการได้คืนค่าน้ำค่าไฟผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สวัสดีครับ